สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Robbery Bob สอง Double Trouble เรามาต่อจากคลิปที่แล้วเรามาปล้นหลังที่สามในเมือง Shamville นั่นเอง มาแล้วมาแล้ว ว้าววันนี้อยู่กลางแจ้งเนอะ เราก็เดินเก็บของไป อุ้ย มีปุ่มสีแดงให้เหยียบด้วยล่ะ ถ้าเราเหยียบประตูก็เปิด นี่ไง อุ้ยคุณตำรวจเหยียบให้แล้วไปเลย วิ ไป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  ไปเลยจ้า ฟ้าบ ทันด้วยล่ะ สวยจ้า นั่นไง หลอกล่อ หลอกล่อนิดนึง หลบ แป๊บ ต้องให้ไปเหยียบปุ่มนะ ประตูทางไหนจะเปิดเนี่ย เฮ้ย นี่ไง ฟาบ สวยจ้า อุ๊ย ไปยังไม่ได้นะ มีแอบมอง อุ๊ย มียืนรอเฝ้าหน้าประตูด้วย ไปเลย นั่นแหละ ใช่เลย ใช่เลย ทางสะดวกตรงนี้ อุ๊ย เอาของ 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 หุย ทางห้องที่ตำคุณตำรวจอยู่เนี่ย มีด้วย เราต้องหลอกล่อนิดนึง ฟับ ฮิไม่เห็น ไม่เห็นแล้วเนาะ ไม่เห็น ไม่เห็น เออ ไม่เห็นจริงด้วย อู้อู้อู้ เร็วเร็วเร็ว โอ้ ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วเราก็ เพ่นสิจ๊ะ ชิง perfect เปล่า perfect เปล่า ไหม เย้ ผ่านแล้ว เราไปต่อกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ